งามแทบสุดต้นเลยเด้อ หนูนาพาชมสวนของแม่ยาย เห็นหน่วยมันบ่ คุณน่ะ อู้ย เขียวอุ้มทุ่ม ป๊าด สะอ่อนเนาะ ผักแม่ใหญ่ข่อย อันนี้ ฟักทองนะคะ ฟักทองกำลังงาม เบิ่งกันนะ มีหน่วยบ่ หาหน่วยกันเด้อ กำลังติดหน่วยประจอประแจเด้อจ้ะ เนาะ นี่นะคะ ใบใดมัน แน่นหนาหลายก็เอาออกเนาะ ใบไหนมันแน่นหนาเกินไปก็เด็ดมันออกบ้าง ให้แสงมันส่องถึงเด้อ ใบใหญ่ใบโตค่ะ ไร้สารเคมี ไร้ปุ๋ยเคมีนะคะ มีไงหมักดินอย่างเดียวเลย ตามมาดูตามมาดูแตงโม แตงโม นี่นะคะ แตงโมกำลังเป็นหน่วยน้อย เห็นบ่เห็นบ่ มันหลีอยู่เด้อจ้ะ นี่ แตงโมน้อย เอามาดูหน่วยใหญ่มันหน่อย นี่ เห็นไหมคะ เอาเฟียงปกไว้เด้อ เดี๋ยวสิบ่ พ่นนกกะนะคะ ต้องปกไว้ ข้างๆแตงโมก็จะเป็นพริกนะคะ อันนี้ก็ติดหน่วยคือกันเด้อ เด้อ มีหญ้าพร้อม มาสวนนะคะ แวะมาสวนมาเบิ่งกะ เห็นหญ้าก็ถอนออกน้ำ เดี๋ยวเด้อ ถอนเอาหญ้าออก นี่ พริกก็งาม นะคะ ใบเขียวปื้อเลยค่ะ นะคะ ต้นพริกเห็นบ่ แข็งแรงมาก ต้นเขียวแบบต้นใหญ่ นี่ค่ะ สองเดือนกว่า หึ ฮอดสองเดือนยัง ยังบ่ฮอดสองเดือนดีจ้ะ ต้นนี้กับพริกคือกันเด้อค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน อ้ายเพิ่นเอาต้นพันธุ์มาให้ สิบกว่าต้นนี่แหละค่ะ สิบหรือสิบเอ็ดต้นนี่แหละ เอามาปลูกแล้วกำลังติดกำลังเขียวกำลังงามเลย ตามคำสอนของพ่อหลวงเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก พริกขี้หนูสวน แม่ใหญ่เลาก็มักไปตำน้ำพริกกะปิจ้ะ ก็เลยได้พันธุ์มาก็เลยปลูกเลย เพิ่งมาแต่งใบออกว่างเมื่อวานเนี่ยนะคะ เพราะใบมันหลายเนาะ ใบมันเยอะ แม่ใหญ่ก็เลยมาแต่งใบออก นี่ค่ะ เห็นไหม ดอกค่ะกำลังจ่อ มีทุกช่อเลยล่ะ อู้ สุดยอด สุดยอด ปลูกด้วยดินหมักนะคะ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเด้อ แตงไทยนะคะ มาดูหน่อย นี่เห็นไหมคะ แตงไทย เริ่มออกลูกแล้วเหมือนกัน เริ่มติดลูกแล้วนะ นี่นะคะ ติดลูกเยอะๆเยอะเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่เห็นไหม นี่ค่ะ แตงไทย เดี๋ยวมีอีกลูกนึง มีอีกลูกนึง โอ้โอ้เยอะเลย ทางนู้นก็มีนะคะ ทางนู้นก็มีติดลูกเล็กๆอีกเยอะเลย เยอะเลยนะคะ ทางนี้อีก นี่นะคะ อันนี้คือแตงไทยนะ แตงไทยก็เริ่มติดลูก พร้อมๆกับแตงโมเลยค่ะ ระยะเวลาเท่าๆกันเลยนะ โอ้ ลูกนี้โตแล้ว ถ้าจะเอาไปกินแบบว่า กินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย กินได้แล้ว โอ้ มดกัด มดนี่จะพาเพลี้ยมานะคะ มดขึ้นพริกเนาะ จะพาเพลี้ยมาเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ยอดพริกนี้มีเพลี้ยละมารบกวน เห็นไหม แต่วันนี้ ถ้าถามว่าแม่ใหญ่จะเอาหาอะไรมาฉีดไหม แม่ใหญ่ไม่เอาอะไรมาฉีดนะคะ แม่ใหญ่ปล่อย แม่ใหญ่ปล่อย เพราะว่าถ้าพืชเราแข็งแรงเนาะ ก็จะเขาก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็คือแม่ใหญ่เชื่ออย่างนั้น จะเน้นบำรุงให้ดีตั้งแต่ต้นทางนั่นก็คือบำรุงดินนะคะ บำรุงดินให้ดีให้พืชเราแข็งแรง
วันนี้พาชมไร่อุ้มบุญเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บผักแล้วก็กลับบ้านแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ